อ่ะ
ตีอัด
เอานี่อัดแล้วนี่
เดี๋ยวพี่จะนั่งคุยกับแก
เอา ไป
ลากมานี่ตาลากไปตรงนู้น ไปเย็นๆนะนั่งคุยกันตรงนี้ หาเร็ว เนี่ยนี่นะ
<laughs> เอา
เอาไป
<laughs>
เปิดรายการยัง
เปิดแล้วนี่
สวัสดีครับวันนี้รายการเล่าซี่เรา อยู่ที่มหาลัยโคราชเนาะนี่มหาลัยชื่ออะไรนะมหาลัยนี้
ไม่ไม่ไม่รู้
สุโขทัยไม่ใช่สุโขทัยเนาะเมื่อกี้เราเพิ่งผ่านมา
เห็นไหม
อันนี้มหาลัยชื่ออะไรนะครับตา
ไม่รู้เลยครับยัง
อ้าว <laughs> นี่ตาชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อวัดครับ
ตาวัดวันนี้วันนี้เรามาอยู่กับตาวัดนะครับ
นะ อ่า
วันนี้พอดีเราแวะก่อนที่เราจะไปคอนบุรีแล้ววันนี้เราจะไปคุยสถานที่ที่คอนบุรีช่วงเที่ยงเพราะเราจะไปถ่ายหนังที่คอนบุรีต่อ แต่พอดีวันนี้เราแวะถ่ายรูปพี่เขาแป๊บนึง
อืม
เดี๋ยวเรานี่นี่ดูดูอันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องนี้กัน อันนี้เขาบ้านเขาห้องอย่างนั้นตะวัดอันนี้เขาห้องอย่างนะ
อาชีพใหม่ใช่ไหมคะ
ศาสตร์บ่เนี่ย
ครับผมศาสตร์ครับ
ศาสตร์บ่เออแล้วแล้วแล้วมายังไงอะตะวัดมันถึงได้มีศาสตร์ยังไงเนี่ยครับ
เป็นโรงงานครับเป็นหมู่บ้านขายของ
หมู่บ้านหมายถึงว่าหมู่บ้านทำศาสตร์
ครับผม
ที่ที่ไหนนะครับ
ขอนแก่นครับ
อ้าวนั่นคู่แข่งป่ะครับ
มาด้วยกันครับมาด้วยกัน
อ้าวเนาะนึกว่าคู่แข่งคู่แข่งนี่ตีแล้วผม <laughs> มาตัดหน้าไม่ได้ได้อย่างเงี้ยมีเรื่องแล้วบอกไว้ก่อน
อย่าเขียนไปไกลนะครับเพราะว่าเขาตั้ง
เออนี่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 ผมจะนั่งตรงนี้มันจะเย็นกว่า
อืม
เราหามุมที่กล้องมันสวยนี่นะ
อืม
อ่า
จะได้บ่ฮ้อน
โอ้ขอโทษครับขอโทษนี่นี่ นี่ แล้ววันหนึ่งนี่ต้องขายได้กี่อันครับตะวัด
มันแล้วแต่ครับแล้วแต่บางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อยครับ
เหรอนี่หนูมานี่ อันนี้มาแล้วเข้ากล้องพี่นี่มาแล้วมานี่
เข้ากล้องเข้ากล้อง
อ่ะนะ เออ แล้วปกติเราไปวันหนึ่งต้องไปกี่ที่ครับ
มัน แล้วแต่มีงานครับ
อ่า
งานรับปริญญาถ้าพวกผมขายได้ก็เขาไปขายได้ก็ขาย
คือ เราได้ผืนเท่าไหร่ตาตะวัน
ให้ผืนละสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้
ฮะ พูดจริง
ครับ
แล้ววันหนึ่งขายได้กี่ผืน
ถ้ามันขายดีก็ขายได้เป็นสามสิบสี่สิบผืนครับ
อ๋อก็ได้สามสี่ร้อยอยู่วันหนึ่ง
ครับ
อืมครับ แล้วถ้าวันขายไม่ได้ทำไงอ่ะ
ขายไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ
เหรอโอ้ยตายผมเคยได้ยินมาว่าการทำแบบนี้สมัยก่อนที่เด็กๆนะผมอยู่นครพนม สมัยก่อนเขาจะมีคนที่เขามัดเสื่อไอ้ผ้าห่มเนาะ
ครับ
ใหญ่ๆไปแล้วก็โยนลงตามหมู่บ้านเขาก็เดินกันไปเรื่อยๆผมเคยถามว่าถ้าวันหนึ่งขายไม่ได้ทำยังไง ก็ไม่ได้ตังค์
ก็เหมือนกันแหละครับถ้าขายไม่ได้ก็ไม่ได้
แล้วผมถามแล้วไปนอนไหนเขาก็จะไปนอนตามวัดกัน
ครับแต่ก่อนนอนแต่ก่อนนอนตามวัดทุกวันนี้เช่าบ้านอยู่เพราะว่าวัดบางที่ก็ไม่ให้นอน
นะฮะ เขาไม่ให้แล้ว
ครับผม
เอาแล้วเรามากี่คนครับแก๊งนี้วันนี้
มากันสิบคนครับสิบกว่าคน
ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยมาได้กี่เดือนละ
มา ถ้าผมอยู่ขอนแก่นผมก็มานี่ผมก็มาวันเดียว
อ๋อไปกลับอยู่แล้ว
มากลับไปกลับ
อืมคือหมายถึงว่าเขามีรถไปรับเราจากหมู่บ้านมา
ครับมีรถเท่าแก่ครับเป็นเท่าแก่มีเท่าแก่พวกผมครับพวกผมเป็นลูกน้อง
อ๋อเขามีเถ้าแก่ให้ แล้วเขาการันตีให้เราไหมว่าถ้าสมมติขายไม่ได้วันนี้
ไม่มีครับ
ขั้นต่ำให้ร้อยหนึ่ง
ไม่มีครับ
ไม่ให้ไม่ให้เลย ถ้าอยากได้ก็ต้องขายเอง
ครับพยายามใช้ความพยายาม
อ๋อ อยู่ที่ความขยันอย่างเดียวเลย
ครับ
นี่ครับดูว่ามันมีหลายอาชีพนะที่มันไม่มีอะไรการันตีเราได้เนาะนี่นี่คือดูเป็นตัวอย่างของตะวัดเนี่ยขายเสื่อเนี่ยถ้าขายไม่ได้เขาก็ลำบากใช่ไหมตะวัดเนาะ
ครับ
เออถ้าขายไม่ได้เป็นผมผมเผาทิ้งเลยนะ
<laughs>
มันเป็นอย่างนี้ครับส่วนมากมันเป็นเพราะไอ้ที่ขายที่ไหนก็ต้องเสียตังค์เสียตังค์
อ่า
แล้วคนขายมันจะเหลืออะไรถ้าขายถ้าขายได้น้อยก็ไม่เหลืออะไรครับ
นั่นนั่นเลย ครับ เออ
ขายของทุกวันขายของสุจริตยังขายยากเลยครับ
เนาะ
อืม
งั้นไม่ต้องพูดถึงไปขายยาก็ไม่ได้เพราะมันตรงนี้มันสามเม็ดร้อย
เออ ขายยาบ้าเดี๋ยวนี้ก็ถูกเกิน
ก็ถูกก็ไม่ได้อีกต้องการันตีให้เรานะยาบ้าเนาะไม่งั้นก็ขายไม่ได้นะ
อืม
<laughs> มึงได้ยินไหมตู่ฮะมึงต้องการันตีแล้วเสือเนี่ย
ขายของถูกกฎหมายยังเสียตังค์ขายยาบ้าไม่เสียตังค์
เออ นั่นแหละถ้าอยากจะทำถูกกฎหมายจริงวะเฮ้ยผมว่าเรื่องนี้คุณต้องคิดนะ
เออ อืม
อืม
จริงไหมครับ
เออน่าคิด
นี่คือคำพูดของเขานะว่าเออผมก็เพิ่งได้ยินคำนี้นะว่ากูขายสุจริตอะทำไมกูต้องเสียตังค์และทำไมกูลำบากจริงไหมครับตาวัดทำไมไอ้คนที่แม่งขายไม้พยุงขายยาถูกไหมทำไมมันสบายอะ
เออ มันสบาย
แล้วจริงๆถ้าเป็นอย่างนี้คนเขาเขาอยากจะขายของสุจริตไหมถ้าอย่างนี้นะจ๊ะนะทำไมไม่ทำให้ของสุจริตมันสบายกว่า
ขายได้ทุกที่อย่างเงี้ยเออมันขายได้ทุกที่ขายของสุจริตขายได้ทุกที่
เออขายได้ไหมนะ เออนั่นน่ะสิ
ไม่ใช่ว่าตรงนี้ไม่ขายตรงนั้นไม่ให้ขาย
ครับ
ไม่ให้ขายให้ตรงที่มีคนแล้วจะไม่ให้ขายตรงที่ไหน
อืม เออให้หมาเหรอหมามันพ่อมึงซื้อศาสตร์ไหมถามหน่อยสิอ่า
เด็ดขาดว่าไม่มี เออ
<laughs> ใช่ไหมตะวัดบอกมันศาสตร์มันพ่อมึงก็ขายให้หมา <laughs> เออเอ๊ะนะก็วันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับคือจะบอกว่าจริงๆมันมีหลายอาชีพเนี่ยที่เห็นเนี่ยมีทั้งคนทำร่มนะตะวันเนาะ
ครับ
เนี่ยฮะอย่างฟางไหมเนี่ยเห็นตาที่โลโก้อยู่ในเสื่อไหมแต่ว่าก็ไม่ได้ทำได้เนี่ยก็ต้องสั่งเขา
ถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่มีขายย่อยคนขายลูกโรงงานมันก็เจ๊ง
อ่าถ้าถ้าเราไม่ขายเสื่อไม่ได้
อืม
ร่มนี่จะขายได้ไหม
อืม
ไอ้ตาเนี่ยไอ้ของโรงงานที่ผลิตตาจะขายได้ไหม
อืม อืม
เนี่ยฟางขายได้ไหม
ครับ
ถูกไหมครับไอ้รถเข็นจะขายได้ไหมทุกอย่างมันเอื้อกันนะครับแล้วคิดดูว่าถ้าตาวัดขายเสื่อไม่ได้แกจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อยาบ้าตอนเย็น <laughs> คุณต้องเข้าใจว่ามันลำบาก
เออ
หยอกเล่นหยอกเล่นแล้วตาวัดอยู่อำเภออะไรของขอนแก่นครับ
ขอนแก่นอยู่อำเภอพะยืนครับ
อำเภอพะยืน
พะยืน
อ๋อพระยืนเคยเคยเห็นอยู่
ฮะคือแสดงว่าที่นั่นคือเขาไม่ทำเก้าอี้ให้พระเลย
ไม่มันมีตำนาน
ตำนานว่า
มันจะมีบ้านพระบุพระบุนี่พระโผล่ขึ้นมาจากดิน
ครับ
บ้านพระยืนก็มีพระยืน
อืมแล้วตอนที่เขาจังหันเช้าแล้วก็รับเพลอย่างเงี้ยเขาก้มกินเหรอครับยังไงก้มฉัน
เขาเขาก็แล้วแต่อัธยาศัย
เอาก็พระยืนอะ
เอ้ายืนกินอย่างนี้ก็มีอ่ะ
<laughs> เจอ
<laughs> ยืนยืนกินก็ได้นั่งกินก็ได้
เออ
เออ
กินไม่เป็นมีปัญหากลัวแต่ไม่มีกิน
เออ
<laughs>
นี่ครับเขาเรียกพระยืนก็เดี๋ยวคราวหน้าผมว่าเทปหน้านะเราอาจจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมตาวัดที่บ้านเดี๋ยวเราจะไปดูที่เขาผลิตกระเสือกันเขาผลิตที่ที่บ้านตาวัดเลยไหมเสือนี่
ไม่ครับผมเป็นลูกน้องเขาเขารับมาอีกที
อ๋อแต่ก็ละแวกนั้นที่ทำเสือพวกนี้
ครับ ครับอยู่หมู่บ้านนั่นแหละแต่
อืม ครับ เพราะว่ามันมีเจ้าหนึ่งที่ผมนัดไว้อยู่ที่อุบลเขาทำไม้กวาดเขาไปรับดอกหญ้าจากบ้านผมที่นครพนมที่ท่าเรือ แล้วก็ยังไม่ไรเดี๋ยวเราเจอกันคราวหน้าขอบคุณตะวัดนะครับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้าเจอตะวัดคราวหน้าอย่าลืมหายาบ้าถูกๆให้แกหน่อย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อ เดี๋ยวเราไปดูอาชีพอื่นดีกว่าครับพี่ อันนี้คือพอดีวันนี้เราแวะแล้วมันก็เลยเอ๊ะ ระหว่างทางมันมีอาชีพหลากหลายมากที่เกิดขึ้นในงานรับปริญญาเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีอาชีพอะไรอีก นี่ครับ อาชีพหนึ่งที่เราเห็นชัดๆคือ เนี่ยครับถ้ารับปริญญาคือทุกคนต้องมีของขวัญไปให้กัน
อืม
อันนี้ผมว่าเราเห็นจนชินตาแล้วละมั้ง นี่เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้ดีกว่าร้านนี้สวยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
พอดีเห็นดอกไม้มันสวย
เป็นดอกไม้มาถึง
แต่ผมเชื่อว่าดอกไม้ทั้งร้านเนี่ยไม่เท่าแม่ค้าคนนี้เฮ้ย
เลย
แม่นวะเอ้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อยังครับชื่อยัง
ค่ะ
ชื่อยัง
นี่จะมาถามชื่อใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ใช่ใช่มีเบอร์ไหมครับ มีมีมีลูกยัง
ยังค่ะ
เอ้ยค่ะโอกาสผมมาแล้ว หยอกหยอก
ค่ะ
นี่พอดีเห็นมันสวยครับเอ้ยถามนิดนึงครับอันนี้เราขายไป ทุกมหาลัยเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ไปประมูลเอา
ไปเอ้าประมูลอีกแล้วนี่ผมได้ยินสองครั้งนะครับวันเนี้ยคนนึงก็พูดคำว่าประมูล คนนี้ก็พูดคำว่าประมูล คำว่าประมูลนี่คือมีมีคนที่ไปประมูลแทนเรา
ใช่ค่ะ เป็นเจ้าของร้าน
อ๋อคือทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าเอ๊ะวันนี้จะมาเปิดร้านไหมอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ไปเช่าเขาเขาอาจจะประมูลมาร้อยหนึ่ง เนี่ยแล้วเราก็มาให้เราจ้างสองพัน <laughs> จำไว้ในคนประมูลอย่าเอากำไรเยอะ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแฟนผมขาดทุนนะว่าเออไม่ได้นะอย่างนี้เนี่ยแล้วปกติขายดีไหมครับโทษทีบางร้านอันนี้
เออ
ขายดีค่ะ
มัน นี่ขายดีไหมครับ ขายดี
พอขายได้ค่ะวันนี้
อ๋อนี่ช่อเท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อแต่ต้นทุนสามสิบบาทเองนะ แซวเล่นแซวเล่น
ค่ะ
นี่ดอกไม้สดครับอันนี้ราคามันสูงนะครับราคามันสูงพอเราไปดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่แซวแซวน้องใหม่เล่นนะครับแต่จริงๆอันนี้คือเกรดดีครับดูได้เลยว่ากีบกุหลาบเนี่ยคือมันสดกว่าดอกไม้มันสดเนี่ยครับมูลค่าพวกนี้มันสูง อย่างไอ้พวกนี้ครับกว่ามันจะวิ่งมาถึงเราเนี่ยผมไม่แน่ใจนี่มันวิ่งไปที่ปากคลองตลาดหรือเปล่า ถูกไหมครับ
ค่ะ
วิ่งกลับมาที่นี่คิดดูนะครับนี่วิ่งจากเหนือไปปากคลองตลาดแล้ววิ่งกลับมาที่นี่เพราะฉะนั้นต้นทุนมันสูงนะครับไอ้พวกในดอกไม้เนี่ยวิ่งมาจากเหนือหมดเลยเพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบบาทไม่แพงหรอกครับช่วยน้องใหม่เถอะ
<laughs>
ถ้าเป็นผมแล้วผมซื้อห้าร้อยเลยจริงๆ
ไม่ขายเลยงั้นประเดิม
จริงๆอ่า เนี่ยครับแล้วเป็นไงครับไอ้นี่คือเราไปเปิดทุกวันมันมีทุกวันไหมครับงานนี้
ไม่ค่ะ แล้วแต่สถานที่ไหนรับ
อ้าวเหรอแล้วถ้าวันหนึ่งที่เราวันไหนเราว่างเราไปทำอะไรครับ
ใช่ค่ะ เรามีร้านอยู่แม่กิมเฮงค่ะ ร้านอ้วนดอกไม้
อ่ะ ตรงแม่กิมเฮงนี่อยู่ตรง
ใน
ที่เราไปนะพี่
ในเมืองอะค่ะ
อะในเมือง
ที่เราอ้อมเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เหรอ
อืม
อ่า
ที่ตลาดเลี้ยวไอ้ร้านทองอ่ะ
ครับ เดี๋ยวฝากร้านให้น้องใหม่อีกทีหนึ่งชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านอ้วนดอกไม้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราไปเจอเราในช่องเราเนาะ คนดูเราอยู่นะ ยังไงถ้าเจอคนนี้ซื้อทันทีนะครับ คนนี้น่ารักบอกเลย น่ารักจริง <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูอาชีพอื่นที่ดูอยู่ในงานนี้มีอะไรอีกนะทีนี้มีคนวิ่งราวไหมครับ ผมยังรู้ว่าอาชีพวิ่งราวมันลำบากไหม
ลำบาก
<laughs> ลำบากไหมครับ วิ่งราวนะ
ก็ต้องลำบากไงแม่เขาเขาจะถ้าเขาไม่ลำบากแล้วพอเขาไปอยู่ใน
เหรอ
ที่กักขัง
ไม่แต่ผมว่าถ้า
สบายสบาย
ถ้ามันลำบากเขาคงกลับมาแล้วนะ ไม่เห็นมีใครกลับมาเลยนะ
ก็ไม่ลำบาก
อะไร
เขาไปอยู่สบายกินสบายเปลืองข้าวหลวงจะตาย
เออ ครับใช่ไหมนี่นี่นี่ผมจะทำให้ดูวิ่งราวทำยังไงคอยดูนะ
สูงจะจับ จับเรา
นี่ <laughs> เรียกเรียกวิ่งราวเออเสียวเล่น ข่าวขายดีขอให้มีเฮงๆนะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับไปแล้วไปหาอะไรกินดีกว่าเอ๊ะตรงไหนแถวไหนมีฮะ
เขาอ้วนเลยค่ะ
อร่อยอะครับ
อะไรค่ะร้านเจ้าของร้าน
เอาจริงเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยทำไมทำหลายอย่างจังอะ
ป้าเขาขยัน
เฮ้ยรวยนะครับอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยผมว่าอยากเป็นเขยบ้านนี้จัง เพราะผมขี้เกียจไง <laughs> ชอบนอนกินเฉยๆอะผมอะ ไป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 ดูป้าอ้วนไม่เลยตรงไหนไม่รู้เนี่ยไปดูป้าอ้วนเนี่ย
ร้านที่สอง
ไม่มีใครอ้วนเลยนะมีแต่คนน่ารักน่ารัก
เออ
ร้านนั้นน่ะร้านลูกชิ้นน่ะ
ใช่เหรอ
นั่นไงร้านลูกชิ้น
ไหนวะ
ไม่ใช่ร้านป้าอ้วนหรอก
ตอนนี้เรามาโซนของกินหน่อย งานทุกที่เนี่ยผมว่างานรับปริญญาต่างจังหวัดหรือในเมืองก็ประมาณคล้ายๆกันเลยเนาะมีที่ขายดอกไม้มีที่กินไว้ให้ญาติเข้ามานั่งรอพัก
ใช่พี่
แต่ตอนเด็กๆผมเคยไปงานรับอะไรนะวุฒิบัตรพี่ชายผมปวช สมัยไปอุดรอ่ะโอ้โหต้องพกกระติบข้าวส้มอะไรตำปลาแดกไปเองสมัยนั้นนะครับแต่ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปผมว่าเรามาเดินเล่นก่อนเพราะว่ารอมาดามถินเรามาดามถินเราถ่ายถ่ายรูปอยู่เดินเล่นไปก่อนเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวร้องไห้มาดามถินอันนี้พอดีน้องต่อนะครับนักร้องเราเดี๋ยวกำลังนั่งรถมาเดี๋ยวเราจะรับน้องต่อที่โชคชัยแล้วเราจะไปคอนบุรีกันต่อเพราะวันนี้เราจะบุกคอนบุรีนี่มีหลายอย่างนะครับที่นี่นี่นะนี่ผัดหมี่โคราชแน่เลยใช่ปะ
น่าจะใช่พี่
อันนี้ใช่ผัดหมี่โคราชป่ะครับอ๋อไม่มี
ถ้าผัดหมี่ยโสคงไม่อยู่ที่นี่หรอกพี่
ฮะ
ถ้ามีถ้าผัดหมี่ยโสคงไม่อยู่นี่หรอก
อ่าโอเคครับพูดถูกเดี๋ยวมีตีกันไหมก็ดูแล้ว <laughs> มีน้ำส้มไหมน้ำส้มไหม
ไม่กิน
เออลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นนี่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 